สวัสดีครับนะวันนี้มาอัปเดตนะครับ อัปเดต แม่องุ่นนะครับ อัปเดตแม่องุ่น นะครับ ตอนนี้แม่องุ่นท้องป๋าปัง นะครับ ท้องป๋าปังเข้าเดือนที่ 6 แล้วนะครับนะดูท้องนะครับ ดูท้องดูนมนะครับนะ ตอนนี้แม่องุ่นท้องป๋าปังเดือนที่ 6 แล้วนะครับ เดือนที่ 6 แล้วอีก 4 เดือนจะได้เจอกันนะครับ อีก 4 เดือน จะได้เจอกันนะครับ แม่องุ่นเป็นควายบ้านๆนะครับนะเป็นควายบ้านๆที่ ลำตัว นะครับ140ไม่น่าขาดนะครับ140ไม่น่าขาด นะครับ แต่ว่าผมมองว่านะ เขามาปรับพัฒนา ใส่พ่อที่ พัฒนาแล้วเนี่ยจะ มีลูกที่ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับนะว่าจะใหญ่ขนาดไหน อันนี้นะครับลูกของแม่องุ่นที่ คลอดเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ น้องสโหนนะครับนะ ครับ นี่กำลังจะครบนะกำลังจะครบ10 เดือน นะครับกำลังจะครบ10 เดือน ดูสรีระนะครับ อันนี้โครงสร้างพ่อบ้านๆนะครับ น้องสโหนพ่อเขาบ้านๆนะครับนะ น้องสโหนพ่อบ้านๆนะดูท้ายนะครับ นะดูท้าย นะ ดูลำตัวก็ถือว่า ลักษณะ ขนาดนะครับ แม่องุ่นเขาทับพ่อบ้านๆก็ เขาก็ให้ลูกลักษณะโอเคนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมก็คือ เขาค่อนข้างที่จะให้ลูกลำตัว smooth นะครับ ให้ลูกลำตัว smooth แข้งขาก็ถือว่า มาตรฐานนะครับนะ มาตรฐานนะอันนี้ลูกสาวตัวกลางนะครับนะน้องดาวเรืองนะครับ น้องดาวเรืองตอนนี้อายุ1 ปี 7 เดือนนะครับนะดู นะ1 ปี 7 เดือนนะครับดู สรีระทางร่างกายเขาก็ไม่น่าเกลียดนะครับนะ ไม่น่าเกลียดท้ายก็กลมๆท้ายกลมๆหลังตรงนะครับ ท้ายกลมๆหลังตรง ความหนาก็หนาพอสวยงามนะครับนะ พอสวยงาม ถือว่า เขา ให้ลูกดีนะครับนะแม่องุ่นก็ถือว่าให้ลูกดีนะครับ ให้ลูกดี นะ นี่ขนาดพ่อบ้านๆนะครับนะพ่อบ้านๆ นะถ้าเจอพ่อสายพัฒนาเข้าไป นะเดี๋ยวเราดูลูกป๋าปังด้วยกันนะครับนะพร้อมๆกันเลยว่า ดูลูกป๋าปังเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์สายพัฒนาสายเกรดประกวดแล้วนะครับนะ ใส่กับแม่บ้านๆอย่างผมแล้วเนี่ยนะ จะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับนะ ก็ถือว่ายังเป็นแม่ไซส์กลางๆนะครับนะ แม่องุ่นเนี่ยเป็นแม่ไซส์กลางนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นแม่ไซส์ใหญ่ นะแต่ว่าความสวยงาม สำหรับผมผมคิดว่า 80% ก็คือลำตัวเขาโอเค smooth อยู่ นะครับค่อยๆใส่พ่อดีๆก็ ค่อยๆปรับแต่งพันธุกรรมไปนะครับนะพาใส่พ่อไปเรื่อยๆดูว่านะครับนะว่าพ่อตัวไหนจะให้ลูกดีนะครับนะ พ่อตัวไหนจะให้ลูกดีนี่น้องดาวเรืองนะครับนะ น้องดาวเรืองนี่1 ปี 7 เดือนนะครับ1 ปี 7 เดือน นะเขาเพิ่งเริ่มจับเหลี่ยมนะครับ นะ1 ปี 7 เดือนเขาเพิ่งเริ่มจับเหลี่ยมนะ สะโบกสวยๆ อันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะครับนะกินหญ้าแล้วก็เย็นให้อาหาร ถ้วยหนึ่งนะครับ ตอนเย็นให้อาหารตัวละถ้วยนะครับ ไม่ให้เยอะเดี๋ยวจะติดอาหารมากจนเกินไปนะครับ แต่เน้นหลักเน้นหนักไปทางที่หญ้านะครับนะ ฝากติดตามเพจเด็กวัด ชาแนล ด้วยนะครับ ก็จะมี สาระดีๆมาให้ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ